สวัสดีค่ะ
กินอิหยังล่ะนะ หือ
แตงโมบ่สุกกินให้มันอยู่ในท้อง
กินแตงโมบ่สุก คือไปซื้อบักแตงบ่สุกมากิน
เอามาลาบที่จริงว่าสิเอามาลาบไปละ
อา เอามาลาบแบบใด เอามาคั้นใส่แจ่วนั่นบ่
ซัวซัว
โอ้ ซั่วใส่แจ่วใส่พริกใส่ปลาแดก
เออ
มันหวานบ่ล่ะ
หวานค่ะ
อืม แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
อืม อันนี้มันแจ่วหยังนี่ แจ่วบักม่วง
แจ่วแป้งนัวค่ะ
แจ่วแป้งนัว <laughs> โอ้ย ก็ใส่คักใส่แหน่อย่าหายมันนะพี่น้องเอ้ย ธิดาลาวก้อยแจ่ว ก้อยแจ่วแป้งนัวกับรสดี
อันนี้ยังบ่คักปานใดอ่ะ
ว้าย
แน่กว่านี้อีก
เอ อ <laughs> จะใส่หลายแม่ลูก เขาใส่ให้เป็นชูรส เขาบ่ให้ไปกินจั่งซั้น กินแป้งนัวนี่ ใส่ เหยาะใส่ให้มันชูรสชูอรสอาหารซื่อซื่อ หนูเล่นไปใส่บักหลายหลายกับรสดีเลย มันอันตรายในการกิน เอ้ย
มา มาบานิซีละลายน้ำตาลในคอ
อา <laughs> กินน้ำเข้าไปหลายหลาย
อืม
อืม อิหยังอะ
วันนี้หนูเยี่ยวสองครั้งเอง
อืม เราก็ได้สองเทื่อติ
ก็เพิ่งเยี่ยวสองครั้งเองวันนี้
บ่กินน้ำ
ทั้งวัน
บ่กินน้ำ
บ่แม่นหนูขี้คร้านไปเยี่ยว
อืม อืม แล้วมันสิกั้นเหนียว จักหน่อยก็สิเป็นโรคใหม่
ไม่ ไม่ใช่หนู ที่จริงอ่ะหนูติดหนูติดนิสัย
นิสัยแนวใด
แอบมันจะไปเยี่ยวปวดเยี่ยวนิดนึงก็ไปแล้วนะ
อืม อือ บ่กลั้น บ่อด
มันก็เลยทำให้สายหุ้มบอดี้
แม่นล่ะ
มันเหมือนคนเฒ่ามัน
อืม
หนูตอนนี้หนูก็เลยฝึกตัวเองอยู่
อ๋อ เหมือนคนเฒ่าเลย อืม เหมือนผู้เฒ่า แต่ว่ากินบักแตงโมนั่นติบัดนี้ กินบักแตงโมเตรียมกินน้ำล่ะ ก็ดีกันล่ะกินโลด กินแตงโมมัน มันไปอิหยังล่ะเพิ่นว่ามันก็ดีอยู่เดะ กินแตงโมก็ได้
แตงโมน้ำเยอะมาก
ใช่ แตงโมนี่น้ำเยอะ ก็มีแต่น้ำเนาะในแตงโม
หนูกินข้าวมานะคะหนูมีอาหารมาให้นำเสนอ
อืม
หนูทำอร่อยมากอาหารอันนี้
เฮ็ดหยังกิน
ต้มหมี่กับต้มโจ๊ก <laughs>
เออ แนวแซ่บเจ้าตินั่น
กินไหมล่ะ
บ่
เออ มาวี
ได้อิหยังก็ของฝากผู้ใดฝากหยังมาให้
แม่เก๋ค่ะ
คุณ แม่เก๋ซื้ออิหยังก่อ
คุณสมพักไทยค่ะ
<laughs> สมผักไทย <laughs> ฟังเอาเด้อเจ๋เอ้ยเจ๋ผู้ส่งไปรษณีย์มาว่าซื้อสมผักไทยว่าซั่น
อืม
<laughs>
เขียนมาว่าคุณส้มผู้ส่งคุณส้มผักไทย
อืม
สิละผู้ส่งกันเลยเนาะ
อืมส่งเสื้อบักงามมาให้เพิ่นสิบ่เอาคืนซะติชื่อเพิ่นก็ชื่อบ่ถูก
บ่แล้วมาให้แน่เนาะ
เอิ้นชื่อก็บ่ถูกเนาะเพิ่นก็สิเอาเสื้อคืนแหล้ว
บ่เอาขึ้นดอกแต่เป็นหยังบ่คือให้หนูตัวดำเนาะ
คนสกปรกเนาะแม่เก๋ก็สิคำนวณแล้ว
พี่มังกรเอาให้สีแดง
พี่มังกรเอาสีครีมให้พุ่นน่ะโอ้ยคักเลยพี่มังกรได้สีงามแม่นหยังล่ะฮะไปหยังไปบายติโอ้ยไอ้เคเอ้ยเอาค้อนตีมือเจ้าของ
อะไรนะคะ อ้าว
อ่า
<laughs>
ธิดาเนาะธิดา
สงสารมือได้บาท
อ่าสงสารมือแล้วเนาะนั่นน่ะ
โอ้พี่ลุงเคยกินข้าวต้มปลาไหม
เออ
ยังไม่เคยกินเลยมันเป็นรสไหนเนี่ย
หืม
มันเป็นรสอะไรเนี่ย
ก็ต้มดูสิต้มลองเบิ่ง
เอ้า
แม่นหยัง
ทำไมโทรศัพท์ยายนุ่นห่างเร็วจังเลย
<laughs> ห่างเลยนะ
ห่างเร็ว
ห่างเร็วไปห่างหม้องใดยังบ่ทันได้เห็นมันห่างอยู่เดะล่ะ
เมื่ออันนี้หนูจะเล่าให้ฟัง
ว่า
แล้วหนูก็จะเล่าเมื่อคืนนี้ให้ฟังด้วย
อืม
เมื่อคืนนี้น่ะหนูไม่ฝัน
อืม
ใช่ไหมล่ะ
หือม่วนบ่ไปวัดเมื่อวานนี้
ม่วนค่ะ
คนหลายบ่ล่ะล่ะ
งูหลายมากค่ะ
อืม
คนเยอะมากเลย
ไปได้ของดีหยังนำหลวงปู่แหน่ล่ะ
ได้ของดีได้ค่ะ
อืม ได้อยู่ล่ะ
หนูได้
ล่ะ
จะบอกว่าหนูได้ของดีอะไร
เพิ่นให้พระมาบ่ให้อิหยังของดีแนวใด
ได้เห็นหลวงปู่
หือ
หลวงปู่อายุหกสิบเก้าเฮ้ยเก้าสิบหกบอกเก้าสิบหกปีค่ะ
อืม อืมก็อายุยืนคักเนาะเก้าสิบหกปี
ยืนมากเลย
แข็งแรงบ่ล่ะเพิ่นยังย่างได้บ่
ยังได้นะคะ
หือ ย่างได้อยู่ป๊าดเก่งแท้ว่ะถือว่าแข็งแรงอะคักเลยล่ะ
อ่ะ หลวงปู่
ที่ไปร้องเพลงนั่นบ่
ใช่ค่ะ
บัดนั้นน่ะได้งานวันเกิดหลวงปู่บ่งานมุทิตาจิต
มุทิตาจิต
อืม
หมายความว่าอะไรคะมุทิตาจิต
ก็ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปกราบไหว้วันวันมุทิตาจิตเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดบุญบัดนี้ หลวงปู่ก็ได้ หลวงปู่ก็ถวายอาหารเด้อ เฮ็ดบุญ แจกทานเด้อ
อืม นั่น คือสุกแล้วแท้